ฮัลโหล สวัสดีทุกคน กลับมาพบกับ puyspace กันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปฝึกงานพร้อมกับเรานะ ก็คือเราเนี่ยฝึกที่ตึกผปล.โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั่นเอง วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้ฝึกที่ OPD แล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้าง แต่อาจจะถ่ายให้ดูมากไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นโรงพยาบาล ตามไปดูกันเลยค่ะ
แกเป็นไงบ้าง สนุกมาก วันสุดท้ายแล้วอ่ะ วันนี้อยู่ที่ OPD วันสุดท้ายแล้ว
แนะนำห้องนี้หน่อยสิ
เสียใจ ห้องนี้ก็คือห้องแรกนะคะ จะเป็นห้องของคนไข้รถนั่งกับรถนอน แล้วก็ คนที่ถ่ายเคสที่คนไข้ที่ค่อนข้าง จะใหญ่นิดนึง เพราะว่าแผ่นละภาพห้องนี้จะใหญ่กว่า ดูแผ่นละภาพดูแผ่นละภาพ
กิจกรรมยามว่างนะคะ เปิดแต่ช่อง3เท่านั้นด้วยนะ ถ้าดูช่องอื่นก็คือผิด
คือสำหรับเราติด marker ไหมไม่แน่ใจแต่ว่าละครคือติดแน่นอน บอกอธิษฐานแก้วตาพี่อุ๊ย ไม่ลุงอ้วนต้องอยู่ใน vlog ด้วย
เนี่ยเหรอ
ลุงอ้วนแปะ IG เลย ลุงอ้วนมี IG ไหมแปะ IG ลง
ไม่มี
อันนี้คือห้องอะไรคะลุงอ้วน
อ๋ออันนี้มันทางเข้าห้องน้ำไม่มีอะไรอันนี้ผ้าที่เขาลากมาเฉย
มีห้องน้ำด้วยเหรอ
แต่เราสามารถเข้ามา
ๆนี่มันทางเข้าห้องน้ำไง
หลบรังสีได้ในนี้ ถ้าสมมติเราวิ่งกลับไปตรงนู้นไม่ทัน
อันนี้คือประตูอะไรคะ
อันนี้มันเป็นไอ้ประตูตะกั่ว
อืม
อันนี้เป็นประตูตะกั่ว
นี่ประตูตะกั่ว อันนี้ก็คือพื้นนะคะ ที่กูอยู่มา5 วันกูยังหมุนไม่ถูกทิศเลย คำเอา แล้วก็เลื่อนยากมาก
ไหนโชว์เลื่อนสิเลื่อนโชว์
เอาไม่ไปจริง
อ่า
อุ้ย
บางทีถ้ามันไม่ได้ปิดอะมันหมุนไม่ได้
หรอ
แต่ว่าเออยังไม่ปิดอะดู
เจ๊นอนค่ะ
ไม่ดีวะ โอ้เตียงดิเตียงหมุนได้นะ
นี่ดูมันจะเป็นสี อันนี้สีน้ำเงินก็คือไปตามนี้ แต่ตอนนี้ยังหมุนไม่ได้ อันนี้สีเขียวก็จะไปตาม แต่ตอนนี้ก็ยังหมุนไม่ได้เช่นกัน ทำไงวะมึงปิดไปก่อน ต้องหาวิธีก่อน
ทีนี้ถ้าเกิดถ่ายเคสแล้วก็เอาไว้ที่180
ใช่ โอ้ยนี่เลื่อนได้แล้ว นี่ค่ะกดอันนี้
อืม แล้วก็110
110
ถ่ายพวกสปายเนาะ
ถามเจ๊ถามเจ๊
110ถ่ายอะไรคะ
ใช่ C P L spine pelvis hip
LS
shoulder ต่าง
ตัวนี้คืออะไรคะ มันคือที่ใส่ใบ request เนอะ แยกเป็น3ห้อง ห้องแรกรถนั่งรถนอน ห้องที่2ถ่าย chest แล้วก็ห้องที่3ก็เป็นคนไข้เดินได้ แล้ว ก็มาเลือก สู้ๆนะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็พักกลางวันแล้ว กำลังจะไปกินข้าวที่ไหนคะ
ๆสีลมจ้า
ดูว่าเรามาเจอใครด้วย ไปกินข้าวที่ไหน
ไปที่เดียวกัน ไป
โอ้ยมึงมันกล้องมัน
ไป
โอเค ไปกินข้าวกัน ตั้งแต่มาที่พปลก็คือ
คือร้านที่ตรงไป
ไปกินที่อื่นไม่ได้เลย นอกจากสีลม
จริง
สีลมที่ที่มีแต่ของอร่อย
อยู่ OPD แล้วก็
น้ำหนักก็นะ มีแต่ของอร่อย ไหน ทุกคนนี่คือร้านที่มันอร่อยมาก มันคือร้านหนมก๊อก ที่อร่อยมากๆมากๆ เรากินกันทุกวันเลย นี่เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกัน เป็นไงบ้างอะตอม อร่อย มันคือชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดทองคำ ใช่ไหม
ใช่เหรอ
ไม่รู้
เออมันดูแบบ
หวาน <laughs> ก็สมควรจะหวานนะ ใส่ไปตั้งช้อนหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวเขาต้องลวกใหม่ไงหมายถึงว่ามันต้องลวกแล้วมันต้องให้เนี่ย
อร่อยไหม
ไส้เค็มอ่ะ
อร่อยไหม
แกก็ต้องถ่ายหน้าแกด้วยดิ เอาให้เนียนนะ
สวัสดีค่ะติดต่ออะไรคะ แล้วมึงทำอะไร
ทำอะไรอยู่คะ
เหมือนลอกการบ้านมึงอยู่
ตรวจเคส
ตรวจเคสตรวจเคส
เหมือนเข้าแถว
ตอนนี้ก็เลิกแล้วนะคะ
ใช่วันสุดท้ายของ OPD แล้วนะ
ใช่
น่าเยอะ
บอกลา OPD
เศร้าทุกคนเรา ฝากคนที่เหลือที่จะมาอยู่ OPD ต่อ ดูละครกับลุงอ้วนแทนนะ อย่าให้ลุงอ้วนต้องดูละครคนเดียวนะ
แต่วันเนี้ย แก้วตาเป็นไอตอนเช้าอะอวสาน
อวสานเหรอ พอดีเลย
ใช่อวสานพอดีเลย
งงย้ำอีกรอบ
อยากชม
marker ติดไหมไม่รู้แต่ว่าละครติดแน่นอนติด มาฝึกงาน ได้ ถ่ายด้วยชูดเองถ่ายเอง
ตอนนี้ด็อกเตอร์กำลังจะกลับแล้ว
ฝึกงานเสร็จแล้ว
วันสุดท้ายของ OPD
เฟสแรก มีเฟสด้วยนะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
กินไปบายกล้อง